รายการนี้เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ไปกับเขามา ผู้ปกครองไม่ควรให้คำแนะนำ แล้วก็ให้คนดูคิดเอาเองบ้าง ปลอรายการนี้มีแต่คำหยาบคาย ปลลอย่าลืมเปิดเสียงก่อนรับชม ปลลลอุ๊ย ลิ้นพันขอโทษค่ะ จริงๆ ก็ไม่ได้อยากให้ดูหรอกนะคะ
もう一回こっち向いて、言いたいことがもっとあるから、もう一回こっち向いて、本気が揺れる愛のフューチャー。
ทำเชี่ยอะไรเนี่ยถ่ายเชี่ยอะไรถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Animent Weekend อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งถูกไหมอาทิตย์ที่แล้วที่เราไปป่วนงานBCC
ไม่ถูก
นะครับ Bangkok Comic Con ที่เทป
BCC
15
Bangkok Christian Church มึงเรียนอังกฤษไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างหลังจากที่รู้ว่าคนดูรายการเรามีกระจ่องหนึ่ง
เพียมาก
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะเข้าสู่ช่วงแรกเลยครับกับ Anime Universe ครับ
Master Chef Australia
นะฮะเริ่มต้นที่ข่าวต่างประเทศข่าวแรกครับกับการปล่อยนะฮะ trailer ตัวอย่างใหม่นะครับของเกมต่อสู้ในตำนานอย่าง TEKKEN7 นะครับส่วนไอตัวแพลตฟอร์มว่าจะลงอันไหนก็ยังไม่มีบอกนะจ๊ะเป็นแค่ trailer ยั่วน้ำลายก็อย่าลืมติดตามครับสำหรับซีรีส์ Tekken นะครับหลังจากที่ภาคก่อนๆเนี่ยคุณพ่ออย่างเรียวนิวสันนะฮะได้ไปตามหาลูกสาวนะฮะใน
อะไรคือเลียมนิวสัน
Tekken ไงเอ๊ะ Tekken เดียวกันปะวะ ไม่ใช่ Tekken หนังเหรอที่ไปตามหาลูกสาวมันน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเหรอโอเคถ้ามันถึงคนเลย Tekken โอเคอ่ะข่าวต่อไปครับน่าจะชอบนะมึงอ่ะ
กูเหรอ
ไอแผ่นรองเมาส์โซนิโก้ไง
โอ้เฮียลองไปมือจม เมาเฮียอะไร
<laughs> สำหรับแผ่นรองเมาส์สุดพิเศษนะครับ Super Sonico โนตมนะฮะ
โนตม
ความพิเศษของมันเนี่ยก็มีอะไรมากครับมันก็คือไอตรงหนมนมนะฮะที่วางข้อมือของเราเนี่ยจะมี ความเหมือนจริงที่สุดนะครับโดยผู้ผลิตนะฮะได้บอกกับทางอะไรไม่รู้นะครับที่เราเอาข่าวมานะครับบอกว่าในการใช้วัตถุดิบผลิตเนี่ย จะใช้วัตถุดิบที่ทำให้หนมนมเนี่ยไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไป
ไม่เคยไอ้สัส
อะไรการโย
คู่ ขนมไป
ขนม
เอาไปเลย เฮ้ยไอ้แหละ
เดี๋ยวเก็บก่อนสปอนเซอร์ไม่ใช่
2 ห่อ 40 ป่ะวะ
เอาเข้ารายการก่อนเดี๋ยวก่อนสำหรับความพิเศษก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะ
ทำไมไม่ซื้อโคลามาร์ทมาไอ้สัตว์แม่ง1 แถม 1เอาละ
เฮ้ยอะไรกัน ไม่รู้
เดี๋ยว
อะไรกันก่อนเดี๋ยวก่อนจะได้เสร็จไวๆสำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของครับสามารถ pre-order ได้ตามลิงก์ข้างล่างนะ
นี่ มึงไม่คิดจะตัดเลยเหรอ โอ้โคตรเบื้องหลังไอ้เหี้ย
เดี๋ยว อ่ะข่าวต่อมาครับสำหรับแฟนๆ Naruto นะฮะเมื่อทางนิตยสาร Weekly
Naruto ที่เป็นลูกชิ้นป่ะ
ชื่ออะไรวะ
ไอ้กลมๆอ่ะ เฮียช่างแม่ง
โคตรเจ็บ
มึงพูดไปมึงพูดไปมึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลยมึงอย่าหยุดนะ
เพราะว่าทางนิตยสาร Weekly Shonen Jump นะฉบับที่34ที่ผ่านมานะครับได้มี
สัตว์
การประกาศลงนะครับกับคำเปรยที่บอกว่า
เดี๋ยวหน่อยก่อน อ๋อ
Ultra
อ๋อ
Important นะครับตามรูปนี้เลยเนี่ยขีดเส้นใต้ไปนะ
โปรเทค
Editor ขีดเส้นใต้แปลว่าแบบว่าสำคัญแบบสัสๆเลย
อ๋อเหรอ
สำคัญมากๆที่สำคัญคือไม่มีคำใบ้อะไรด้วยบอกแค่นี้จริงๆสำหรับแฟนๆก็เชิญปูเสื่อรอนะฮะแล้วก็เตรียมวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าออกมาในรูปแบบไหนสำหรับข่าวต่อมาครับข้ามไปทางฝั่งดิสนีย์มากดีกว่าครับกับตัวอย่างใหม่ล่าสุดจาก Big Hero 6 นะครับแอนิเมชันแนวซูเปอร์ฮีโร่เรื่องใหม่นะจากดิสนีย์นะครับซึ่ง ไอ้อ้วนกลมๆนะฮะซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือกันครั้งแรกครับระหว่างดิสนีย์กับมาเวลนะครับหลังจากที่มาเวลเนี่ยได้อยู่ในชายคาของดิสนีย์มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
ไอ้อ้วน 40 ปี
ก็จะเห็นได้ว่าจะมีฉากแอคชั่นเพิ่มมานิดหน่อยนะครับก็
ต้องนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งจริงๆจริงๆนะเดี๋ยวติดตามครับบ้านเราฮะฉาย
ช่วยกูได้เยอะเลย
4 ธันวาคมนี้มาถึงข่าวต่างประเทศข่าวสุดท้ายครับกับตัวอย่างแรกนะครับจากปรสิตเดรัจฉานนะฮะฉบับคนแสดงโดยเนื้อหาของเรื่องนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2 part นะครับก็คือ part นี้คือปีนี้ part 2คือปีหน้านะจ๊ะเป็นอีกเรื่องนะครับที่นำมาจากมังงะสุด สุดอะไรเดีย
สุด X
สุด X มันก็ X นะ หนังเรื่องนี้ทุกอย่างนะซาดิสลามก
จริงเหรอ
เสียดสีสังคมนะดีมากอีกเรื่องอะไร ไม่มีใครโอเคฮะบ้านเราครับดูกันปลายปีนี้
ไปเอาถ่านมา
เพราะว่าทางโมโนฟิล์มนะฮะได้ทวีตภาพโปสเตอร์ภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าปลายปีนี้เจอกันก็เป็นอันรู้กันว่าโมโนฟิล์มได้ลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
โมโนฟิล
มาที่ข่าวไทยบ้างดีกว่าครับกับข่าวแรกครับเชิญชมครับ
ชุด Happy Meal ขอเสนอ โดราเอมอนกับของวิเศษมากมายพวงกุญแจนักคิดค้น สติกเกอร์เพื่อนนักสำรวจ ถ้าพร้อมแล้วออกผจญภัยกันเลย พบโดราเอมอนในชุด Happy Meal ถึง 21 สิงหาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
และสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ฮะข่าวไทยครับ Luckpim ใช่
ข่าวสุดท้ายแล้วเหรอ
Luckpim ครับประกาศลิขสิทธิ์นะฮะเรื่อง Koe No Katachi จบ
จบครับจบ
ก็แค่นี้ทำไมอ่ะ ต่อไปครับเข้าสู่ Event ทั่วไทยเชิญครับ เอาละเข้าสู่ Event ทั่วไทยครับและสำหรับงานที่เราจะมาบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในวันนี้นะครับมีชื่องานว่า ตามนี้เลย Super Hero Past Present นะฮะกับการระดมพลซูเปอร์ฮีโร่จากทั่วทุกมุมโลกนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่อยากไปครับงานครับจัดขึ้นที่ลานกลางชั้นหนึ่งนะครับศูนย์การค้าซีคอนบางแคดูปากนชานะซีคอนบางแค ไม่ใช่ซีคอนสแควร์นะไปซีคอนสแควร์ไม่เจออย่ามาด่ากูนะ งานนะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับจนถึง 27 กรกฎาคมนี้นะครับก็อย่าลืมไปกัน งานนี้ฟรีตลอด ก็จะไม่ฟรีก็คือคุณไปทำของเสียหายนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับว่าซีคอนบางแคต้องเดินทางยังไง BTS เดินทางไปลงสถานีไหนรถเมล์สายใดผ่านนะฮะก็ ไปหาเขาเองนะไม่บอกหรอก จะบอกทำไมวะโอเคหมดแล้วเนี่ยวันนี้ข่าวเดียว อ่ะส่งต่อเข้าสู่ครับเชิญครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมสรยศอีกครั้งนะครับกับเรื่องเด่นเย็นเจี๊ยบ
ซอยเด่นทุกท่า
สำหรับประเด็นวันนี้ครับเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้าน กรมการกีฬามาแล้วครับขอเชิญคุณโกตุ๋ยเช่นเดิมครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
คำถามแรกเลยครับ
ครับ
คิดยังไงกับประเด็นโค้ชเชกับน้องก้อยครับ
เตะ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 
คุณอยากขาวไหมครับอยากขาวใช่ไหมนี่เลยครับช่วยคุณได้กลูต้า
ไม่ บิลิบิลิ
ชื่ออะไรนะ บิลิเบีย
บิลิบิลิ
บิลิบิลิครับสำหรับกลูต้าบิลิบิลิ
บิลิบิลิ
บิลิบิลินะครับผม
yeah
อ่ะคำถามแรกเลยคุณคิดว่าเรื่องการเอารูปการ์ตูนมาลงกล่องสินค้าเนี่ย ควรหรือไม่ควรครับ
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาวะ
แล้วคุณไม่คิดหรือว่า ทางค่ายที่เป็นค่ายของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะไม่มาโจมตีคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าคุณเป็นคนทำ
ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่ทำ
ก็คือปล่อยวาง
ถ้าเขาทำเขาก็ทำ
เหมือนกับทุกวันนี้ที่เราไปขโมยของมาแล้วก็แจกตามคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
จริงเหรอเราไปขโมยมา
ใช่
เอาเหรอ
โปรดิวเซอร์บอกไปขโมยบ้านพี่บิวมา
เจ๋งว่าสัตว์บิวไหนเนี่ย
พี่บิวกัลยาณี นักร้องลูกทุ่งอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายครับฝาก ว่าตุ๋ยนะครับพูดถึงประเด็นนี้หน่อยว่า ควรหรือไม่ควรหรือว่าบอกน้องๆว่าเราควรจะทำยังไงดีกับเรื่องแบบนี้ กูถามอะไรวะกูงงวะ
เรื่องแบบนี้อ่ะก็ถ้าเกิด น้องๆคนไหน อยู่ที่บ้าน มีสิ่งที่มันหมองๆอ่ะแบบว่าไปเปื้อนดินเปื้อนโคลนมาก็ลองเอาคอลลาเจนให้เขากินดูแล้วกันเผื่อมันจะขาว
เอ้ยมันทาไม่ใช่เหรอมันทาหรือกินวะ
กินหรือทา
มันทาหรือกิน
กูเห็นแค่ข้างกล่อง ไอ้เหี้ยคนถ่ายใครถ่าย
เออกูว่าทานะ ไม่รู้ไอ้ใครไม่รู้ถ่าย
มันถ่ายมาแค่ข้างกล่องกูไม่รู้ว่ามันกินหรือทา
เออใช่
เอาไปลองดูแล้วกันเผื่อมันจะขาวขึ้น
มี แล้วมีเปรียบเทียบ before after นะ
ถ้าใช้ไม่ได้ก็ลองเอาบัสโซขัดดูอะ
มาโซคืออะไรวะ
บัสโซ มุ้ยรอดอ
อ๋อไอ้ขัดรองเท้านะ
ไอ้เหี้ยขัดยังขัด
โอเค
บ้าเอ้ย
และที่เดิมครับขอขอบคุณคุณโกตุ๋ยมากครับสำหรับการมาในครั้งนี้นะครับซึ่งเหมือนเดิมครับ เหมือนจะได้อะไรแต่ก็ไม่ได้อะไรนะโอเคขอบคุณคุณโกตุ๋ยมากครับ
ชื่อนี้มีแต่ความอร่อย
อย่าลืมนะคุณผู้ชมโออิชินะฮะในเครือโออิชิครับคสช.คืนความสุขให้คนไทยด้วยการลดส่วนลด 50%
ชาเขียว10 บาท
เย้เอ้ยไม่ใช่บุฟเฟ่
อ๋อเหรอเอาไม่ใช่เหรอโอเคโอเค
ไปไหมไปกันไหมจบกันเนี่ย
ขอเวลาอีกไม่นาน
ไปปะไปไหมไปกินไหม
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ไปนะโอเคไป หมายถึงไปตักไอ้เหี้ยเนี่ยเนาะ โอเค
สวัสดีครับวันนี้ผมอยากกลับบ้านนะครับ อยู่ในช่วงก่อนกลับบ้าน ซึ่งตอนนี้อยากกลับบ้านแต่ก็กลับบ้านไม่ได้เพราะว่าทำงานนะครับ
กลับบ้านไป
ไอ้สัตว์ทำงานอยู่กลับบ้านไม่ได้ ช่วงก่อนกลับบ้านวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงท่า10ท่าสิ้นคิดของนัก Cosplay กันนะครับสำหรับ ท่าที่10ก่อนเลย เอาโพสมา เริ่มต้นที่อันดับที่10กับท่ารั่วเองครับ ท่าที่
เก่งจังยกขาขึ้นสูงอีก
เหี้ยแล้ว
ไอ้สัตว์
ยกขึ้นสูง
สูงแล้วจะเอาอะไรอีก ต่อมาอันดับที่9ครับสำหรับท่าจับแว่นเอาแว่นมา
ไอ้สัตว์
นี่ท่าจับแว่น ท่าจับแว่นนะครับ
ไม่เก๊กเลยเหรอ
เก๊กไงถือกล้อง
ก็มีแค่นี้
สำหรับท่าที่8นะครับท่าแมวเมียวเมียว แมวทำไงวะ
สองมือสองมือ
วางก่อน ไอ้สัตว์เทียบกูเกลียดท่าให้มันยืนขาเดียว
ด้านหลัง
ด้านหลังไม่เห็น
มันเห็นไอ้สัตว์มึงหันมึงหันมึงหัน
โอเค
เออ
มาสำหรับท่าที่7นะครับท่า กระโปรงบานออก มีออกกระโปรงเหี้ยมีไหม มาอยู่กับท่าที่7นะครับกับท่ากระโปรงบานมีออก โอเคแต่เราไม่มีกระโปรง เราใช้นี่อ๋อ โอเค
เสื้อค่ายนะจ๊ะเสื้อค่าย
ไม่เป็นไร นี่มัดเข้าไป
ได้แล้วกระโปรง
กระโปรง
แม่งได้แค่นี้แหละ
ไอสัตว์
กระโปรงฟุ้งฟิ้ง
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น มาถึงท่าที่6นะครับกับท่านอนกับหัว ต้องมีผมฟุ้งฟิ้ง เราไม่มีผมฟุ้งฟิ้ง มา
เอาอุปกรณ์เสริมฮะ เหมือนเผาเหี้ย เฮ้ยทีนี้นอนกับหัวนอนกับหัว
นอนเนี่ยเหรอ
ใช่นอนเลย
โอ้ย เข้าสู่อันดับที่5กับท่า หัวใจหน้ากล้อง มึงถามเฮียอะไร หัวใจกล้อง แล้วก็มาถึงอันดับที่4นะครับกับท่าชี้นู่นชี้นี่ เย้ แล้วก็อยู่ท่าที่3นะครับกับท่าที่ว่ายื่นมือหาพร่อง
ร้อง กล้อง
กล้อง
การเก๊กท่านะจ๊ะ
มาถึงอันดับที่2นะครับกับท่า2นิ้วพิฆาตนั่นเอง
มีแค่2นิ้วนะ
ก็ ตัดนิ้วออก
โอเคแต่ต่อไปดับหนึ่ง
ควยสัตว์ แล้วก็มาถึงอันดับที่1แล้วนะครับแล้วก็คือท่า Say Hello นั่นเอง ไอเด็ดอยู่
สองมือสองมือ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ10ท่าสิ้นคิดของเรา layer เองครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าต่อไปครับหวังว่า layer เหล่านี้จะโพสท่าใหม่ๆให้พวกเราได้ถ่ายรูปกันอีกนะครับส่วนวันนี้ช่วงก่อนกลับบ้านก็ขอลากลับบ้านไปก่อนครับแล้วก็เจอกันครั้งหน้ากับช่วงก่อนกลับบ้านกับผมอยากกลับบ้านสำหรับวันนี้กลับบ้านก่อนนะครับ
โอเคครับก่อนจากกันเช่นเดิมครับกับคำคมอนิเมะประจำสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราหยิบยกมาจากเรื่องโทริโกะเกมกึ๋ย
เกมเกย
<laughs> มีรายการที่ชื่อคุ้นๆน่ะ ที่ชื่อคล้ายๆโลโกโกะจำได้ปะ
โกริโก
โกริโกะอันนี้โทริโกะ
กุริโกะไอ้สัตว์กุริโกะกุริโกะ
โทริโกะตอนที่ 138นะครับกับคำคมที่ว่าทุกอย่างมีรูปแบบวันหนึ่งมันก็ต้องพังแต่ช่วงเวลาที่เคยเกิดขึ้นมันจะส่องสว่างอยู่ในความทรงจำก่อนจากกันวันนี้ครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราเหมือนเดิมครับ
38 เมียว
ไปรษณีย์ไทย ส่งเร็วส่งไว
รับนะ
แต่ของจะเป็นยังไงกูไม่แคร์นะฮะ
รับนะ
รับนะ ติดตามเรานะฮะชีวิตอันแสนสัปดนลันทดของเราได้ที่แฟน
รับนะ
เพจ ทับแม่งเลยนะ KGplus นะฮะโอเคแล้วก็อย่าลืม Subscribe YouTube ของเรานะครัช
รับนะ
เอาละโอเคครับไปแล้วพบกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมครับออกอากาศทุกวันจันทร์เวลาไม่แน่นอนสำหรับวันไหนที่ไม่ออกอากาศก็แสดงว่าเราไม่ได้ถ่ายกันนะจ๊ะ
ติดต่อไปสปอนเซอร์รายการได้ที่ kgplus.production@gmail.com หรือโทร 083-241-7838